ครับ อาจารย์ครับที่เรื่องที่อ่านก็คือว่าห้ามเคลื่อนไหวทีนี้เนี่ยหลายคนก็ยังไม่ชัดเจนว่าห้ามเคลื่อนไหวนี่ยังไงครับห้ามเสวนาด้วยห้ามลงชื่อหรือยังไงมั่งครับ
ไม่ครับไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้ห้ามอย่างที่คิดกันผมเรียนงี้ว่า ก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็อนุญาตให้ กลุ่มการเมืองทั้งหลายมาเคลื่อนไหว มาแสดงความคิดเห็นมาใช้เสรีภาพกันเต็มที่ในธรรมศาสตร์ โดยเฉพาะกลุ่มนิติราษฎร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็อนุญาตมาตลอด
ครับ
นะครับก็อนุญาตให้ใช้คณะนิติศาสตร์บ้างอนุญาตให้ใช้หอประชุมเล็กบ้าง ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลยในเสรีภาพทางวิชาการและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่ว่าเมื่อทางกลุ่มนิติราษฎร์จัดงานไปได้สัก 4-5 ครั้งจนถึงครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็มีคนเรียกร้อง มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นมี คณะนิติศาสตร์แจ้งมาว่าอาจารย์นิติศาสตร์บางท่านเข้ามาไม่ได้เลยในสอนหนังสือเด็ก นะครับมีคนมาเผาหุ่นอาจารย์วรเจตน์ ที่หน้าคณะนิติศาสตร์ มีอีกหลายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งดูแล้วน่าจะนำไปสู่ความรุนแรงความขัดแย้งในทางความคิดไม่ใช่เฉพาะในธรรมศาสตร์แต่ในสังคมไทยด้วย ในฐานะที่ธรรมศาสตร์เป็นแหล่งที่มีการชุมนุมมีการเผยแพร่แนวความคิดเรื่องนี้ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ธรรมศาสตร์เยอะ ผมก็เห็นว่าน่าจะถึงเวลาที่ธรรมศาสตร์ควรจะมีท่าทีที่ชัดเจนต่อเรื่องนี้เพราะ การดำเนินการดังกล่าวข้างต้นเนี่ยมันเคลื่อนจากการใช้เสรีภาพทางวิชาการไปสู่การเคลื่อนไหวทางการเมือง มีการมาขายของมีการล่ารายชื่อมีการทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ธรรมศาสตร์ว่าธรรมศาสตร์ทำอะไรอยู่ ธรรมศาสตร์เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในทางสังคมใช่ไหมธรรมศาสตร์ไม่สนใจสังคมเลยใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารมหาลัยต้องตัดสินใจ ผมก็เลยนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุม เรียกว่าผู้บริหารมหาลัยนะครับเรียกที่ย่อๆว่ากปม.ซึ่งประกอบด้วยอธิการบดีรองอธิการบดีทุกคน คณบดีทุกคณะประมาณ 30-40 คนเนี่ย ก็คุยกันเรื่องนี้ในที่ประชุมนะครับก็มีอภิปรายกันบ้างพอสมควรแต่ว่าโดยรวมก็คือที่ประชุมก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับไม่ได้โหวตไม่ได้ลงมติกันหรอกนะครับแต่ว่าก็เห็นชัดว่าที่ประชุมก็เห็นด้วยว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองผมใช้คำนี้นะไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอีกแล้วเนี่ย น่าจะชะลอหรือหยุดไปชั่วคราว นะครับผมก็คิดว่า จะไม่อนุญาตให้ใช้ ตึกของธรรมศาสตร์ในการดำเนินการเรื่องดังกล่าวแต่ไม่ได้หมายความว่านิติราษฎร์ใช้ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
การแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างก็ยังทำได้อยู่ตลอดไม่มีปัญหาอะไรเช่นจะไปเคลื่อนไหวเรื่องรัฐธรรมนูญว่าจะแก้รัฐธรรมนูญไหมจะทำยังไงนะครับจะเคลื่อนไหวเรื่องการต่อต้านรัฐประหารวันที่19กันยายน2519เราก็ให้ตลอดเราไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ครับ อืม
การพูดการจาการแสดงในขอบเขตของการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ไม่ใช่การเคลื่อนไหวทางการเมืองผมย้ำอีกทีว่าสองสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เราไม่อยากให้ ธรรมศาสตร์เกิดความรุนแรงขึ้นในธรรมศาสตร์เราไม่อยากให้สถานการณ์พัฒนาไปมากจนไม่สามารถควบคุมได้ แต่เสรีภาพทางวิชาการธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดทั้งสิ้น
อาจารย์ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้ผมยกตัวอย่างเรื่องสมมติเป็นมาตรา112ถ้า เสวนาพูดคุยกันไม่ลงรายชื่อทำได้ไหมครับ
ก็แล้วแต่บรรยากาศว่าคุณทำเรื่องอะไรบ้าง ที่ผ่านมาไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับจัดอภิปรายมีการล่ารายชื่อมีการขายของมีการทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด ผมคิดว่าต้องดูรายละเอียดเป็นเรื่องๆไป เราคงพูดไม่ได้หรอกอย่างนี้อนุญาตไม่อนุญาตนะครับท้ายสุดผมไม่แน่ใจว่าคุมอยู่ด้วยซ้ำไป นะครับว่าคนจัดคุมอยู่ไหมเพราะผมเคยถามคนจัดบอกว่าอ้าว จัดอภิปรายเฉยๆได้ไหมไม่ต้องขายของได้ไหมไม่ต้องมามีคนมานั่งกันที่พื้นมีการมาแจกนู่นนี่กันจะได้ไหมแจกโปสเตอร์แจกอะไรก็ตอบว่าเขาคุมไม่ได้เพราะคนมาเยอะ นี่คือปัญหาของธรรมศาสตร์ นะครับ
ถ้าคุมได้จริงๆก็ไม่ห้ามจัดเสวนาพูดคุยได้
ก็คิดว่าต้องดูเป็นรายๆไปผมถึงบอกว่าต้องดูเป็นเรื่องๆไปมติกบม.ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไม่อยากให้สถานการณ์ลุกลามใหญ่โตกลายเป็นความขัดแย้งในสังคมความจริงณวันนี้ถ้าถามผมผมไม่อยากให้จัดหรอก นะครับเพราะมันลุกลามไปเยอะแล้ว คนระดับนายกลงมาพูดเรื่องนี้คนระดับรองนายกมาพูดเรื่องนี้คนระดับอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณท่านมีชัยฤชุพันธ์สสสว มันลามไปเยอะพอสมควรจนผมคิดว่าจะมีปัญหา
อืม
นะครับถ้ามันเรียบๆไม่มีอะไรเป็นการคุยกันทางวิชาการมีความเห็นนะครับโต้แย้งกันไปธรรมดา ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่ผมเป็นห่วงคือ มันจะพัฒนาจากเผาหุ่นไปทำอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่นสมมุติ กลุ่ม นิติราษฎร์ขอจัดหอประชุมเล็กนะครับกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ขอจัดชนกัน นะครับในห้อง LT เจอกันคนสองกลุ่มระดมคนกันมาอะไรจะเกิดขึ้นในธรรมศาสตร์
นั่นคือภาพที่อาจารย์กลัวเลยมี
ที่ผมกลัวมากกว่านั้นอีกไม่ใช่กลัวเฉพาะแค่นี้
อืม
นะครับนึกไปไกลแต่ผมไม่คิดนะฮะบางคนบอกว่ามันจะเหมือน6 ตุลาอะไรนะผมไม่คิดไปไกลขนาดนั้นหรอก
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่า ธรรมศาสตร์ก็ต้อง ให้เสรีภาพมากที่สุดเท่าที่จะมากได้บนพื้นฐานที่ไม่กระทบต่อเสรีภาพคนอื่นไม่ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคม ไม่กระทบต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนไม่กระทบหลายเรื่องซึ่งเป็นหน้าที่ธรรมศาสตร์
อืม
ผมคิดว่าไม่มีใครรับผิดชอบเรื่องนี้หรอกถ้าเกิดปัญหาขึ้นมีผมคนเดียวเท่านั้นที่รับผิดชอบ
ครับ
มีผู้บริหารมหาลัยเท่านั้นที่รับผิดชอบคนอื่นก็บอกทำไมไม่ให้เสรีภาพให้ได้ครับเราไม่ได้จำกัดเสรีภาพแบบนั้นไม่ได้ว่าณวันนี้ นิติราษฎร์ต้องไปสอนหนังสืออย่างเดียวผมไม่เคยพูดอย่างนั้นนะครับนิติราษฎร์ก็ยังเคลื่อนไหวทางการเมืองทำอะไรต่างๆตัวเองไปแสดงความคิดเห็น ต่างๆได้ นะครับอยู่ดี
คนก็บอกว่าพอไปเริ่มมีข้อจำกัดอาจจะไม่ได้ห้ามแต่เริ่มมีข้อตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เริ่มเป็นเงื่อนไขแล้วที่จะทำให้เหมือนถูกกดเอาไว้ว่าคนที่อยากจะแสดงออกเมื่อก่อนเขาใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ได้ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเขาจะไปที่ไหนกันนะครับ
ถ้าไปได้ทุกที่แหละครับอยากไป นะครับแต่ว่าธรรมศาสตร์ก็ไม่ได้ห้ามผมย้ำอีกทีนะ ว่าที่ผ่านมาเขาก็ใช้ได้นะครับสมัยก่อนก็ใช้กันหลายที่ผมก็เห็นใช้สนามหลวงใช้จุฬาใช้ที่นู่นที่นี่ที่นั่นใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับใช้ธรรมศาสตร์ก็ยังใช้ได้
ครับ อืม
แต่ผมขอความกรุณาว่าเรื่องที่มันก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมอย่างกว้างขวางเนี่ย มันหยุดไปชั่วคราวได้ไหมแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องทางวิชาการแท้ๆอย่าทำให้เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
แค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าคนบอกว่าเอ้ยไม่หรอกสิ่งที่ผมนำเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องวิชาการแท้ๆไม่เกี่ยวข้องกันเลย
อืม
ผมก็จะว่าคนพูดอย่างนี้ก็มองสถานการณ์ผิดไป
อืม
นะครับสถานการณ์วันนี้คนเป็นห่วงมาก นะครับไม่งั้นผมไม่เชื่อหรอกครับคนระดับนายกคนระดับรองนายกลงมาเล่นเรื่องนี้โดยตรงถ้าเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปเรื่องแก้รัฐธรรมนูญผมก็ไม่เห็นมีใครพูดเรื่องอะไรมากเรื่องอื่นๆก็ไม่เห็นมีใครพูด
อาจารย์ บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องดีที่คนที่มีอำนาจเนี่ยหันมามองเรื่องที่นักวิชาการของธรรมศาสตร์พูดคุยกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
แต่ดูสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ครับแล้วดูคนสัมภาษณ์ดูบรรยากาศของคนดูอารมณ์ของคน
น่าจะเกี่ยวกับสังคม ครับ
มันไปสู่จุดที่คุมไม่ค่อยอยู่แล้วนะ นี่ขนาดผมไม่ได้ห้ามใช้สิทธิ์นะเขาก็ด่าผมสาดเสียเทเสียหาผมเป็นเผด็จการหาว่ายกเลิกธรรมศาสตร์ไปซะเถอะหาคนมันไปไกลขนาดนั้นแล้วมันไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอธิการบดีเขาก็มีความคิดเห็นในทางการเมืองมีความคิดเพื่อปกป้องประโยชน์ส่วนรวมไม่มีคนคิดอย่างนี้เลยคนคิดว่าผมอยู่ตรงข้ามนิติราษฎร์เลยห้ามนิติราษฎร์ถ้าผมอยู่ตรงข้ามนิติราษฎร์ไม่ได้อภิปรายตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ครับครับ ผลพอที่เนี่ย ไม่ได้มีเจตนาแต่ว่าเรื่องราวมันเป็นมาคือว่าธรรมศาสตร์ก็ให้พื้นที่มาตลอดตอนพันธมิตรตอนกลุ่มวิชาการต่างๆก็พูดคุยได้พอมาห้ามตรงจังหวะที่นิติราษฎร์กำลังมาเนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่คนบอกว่าอยู่ตรงข้าม
เปล่าครับ ถ้าบรรยากาศที่กลุ่มพันธมิตรมาแล้วเกิดบรรยากาศแบบปัจจุบันที่นำสู่ความขัดแย้งรุนแรงผมก็ไม่ให้
ครับ
นะครับ
อืม
ผมหมายความว่าถ้าวันนี้ สยามประชาภิวัฒน์มาขอเรื่อง112ก็ไปแย้งอย่างนี้ไม่ได้ผมก็ไม่ให้ นี่พูดตามตรงแบบนี้เลยนะครับ
อืม
ผมไม่ได้ห้ามเฉพาะกลุ่มนิติราษฎร์นะครับ112ผมไม่ให้เลยสยามประชาภิวัฒน์ก็ไม่ให้
ครับ
นะครับวันที่6สยามประชาภิวัฒน์ผมก็เช็คเลยนะครับว่าคณะนิติศาสตร์เขาอนุมัติไปแล้วเขาไม่ได้พูดเรื่อง112ฮะเขาพูดเรื่องอื่น
อืม
เขาพูดเรื่องการรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองอะไรต่างๆเชิญอาจารย์อมรมาซึ่งเป็นนักวิชาการ
ครับ
บรรยากาศก็ไปคนละอย่างนี่คือการใช้เสรีภาพทางวิชาการ
ครับ ในทางปฏิบัติหลังจากนี้จะต้องทำอะไรบ้างครับจะมีเวลาก่อนจะมีเสวนาต้องเอาเนื้อหาหรือว่าคนที่พูดมาให้ดูก่อนไหมครับ
ไม่คิดว่าต้องเซ็นเซอร์
ฮะ
แต่ผมเตือนไปแล้วนะว่าผมก็อัดเทปมีคนอัดเทปอยู่แล้วมีสันติบาลมีทุกอย่างถ้าทำอะไรผิดกฎหมายมหาลัยก็ต้องดำเนินการ
อืม อืม
นะครับแต่ผมย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่การไล่ล่านิติราษฎร์ให้จนมุมผมไม่เคยบอกว่านิติราษฎร์พูดอะไรไม่ได้ผมไม่เคยบอกว่านิติราษฎร์จัดสัมมนาจัดอะไรต่างๆไม่ได้จัดอบรมจะพูดทำได้หมดครับ
ครับ
แต่ขอว่า112ที่มันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยวันนี้ชะลอได้ไหม
ครับ
นะครับถ้าคิดว่าชะลอไม่ได้หรอกเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญของประเทศไทยนี่ก็คิดเห็นต่างกันก็เห็นได้ นะครับแต่ว่าถามว่าเวลาเห็นต่างกันเนี่ยคนตัดสินใจคือใครล่ะก็ต้องเอาคนที่ต้องรับผิดชอบ ในการตัดสินใจ ผมไม่มีเรื่องโกรธเคืองอะไรทั้งสิ้นนะครับกันรู้จักกันดีก็ยังโทรไปคุยว่าขอความกรุณา เรื่องนี้หน่อย เรื่องอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรครับนะครับก็คิดว่า ธรรมศาสตร์ก็จะดำรงเสรีภาพทางวิชาการ มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วในเรื่องนี้ต่อไป ใครอยาก ดำเนินการเรื่องอะไรธรรมศาสตร์ก็จะอนุญาตหรอกครับแต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ไม่อนุญาตก็เยอะ ไม่ใช่เฉพาะอนุญาตทางการเมืองไม่อนุญาตเรื่องอื่นก็เยอะ
เช่นยังไงบ้าง
ในข่าวบางคนก็จะมาจัดคอนเสิร์ตเรารู้คอนเสิร์ตนี้จะมีคนมาตีกันเราไม่ให้ละอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่หมายความว่าเรื่องเฉพาะนิติราษฎร์ไม่ให้ก็ไม่ให้
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคุยกับอาจารย์ทางฝั่งนิติราษฎร์ตอนนี้ก็ยังคุย
บางคนก็คุยตลอดนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ ครับผม หลังจากมีนโยบาย
เมื่อวานก็เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วก็ยังคุยกันอยู่กินข้าวด้วยกันไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วหลังจากที่มีนโยบายจากคณะกรรมการบริหารแล้วเนี่ย
เมื่อวานก็โทรไป
ว่าไงบ้างครับทางนิติราษฎร์ครับตอนนี้
ก็ เขาก็รับทราบสิ่งที่ผมตัดสินใจเขาก็เพียงแต่ถามผมว่าถ้าจะมีแถลงข่าวนิดหน่อยได้ไหมผมก็บอกขอดูก่อนได้ไหมไปคุยกันแล้วกันแล้วมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ผมก็ตอนนี้เขากำลังดูอยู่ว่าเงื่อนไขจะทำยังไงต่อไปประมาณนี้ครับ
ไม่ทราบเลยว่าเดี๋ยวมีงานเยอะแยะเลยยังไม่ได้โทรไปคุยว่าจะโทรไปคุย ว่าตกลงใจกันว่ายังไงอะไรต่างๆเนี่ยแต่ผมคิดว่า อันนี้ได้ก็คงรู้ดีนะครับความจริง ก็เห็นมีคนวิพากษ์วิจารณ์อธิการบดีธรรมศาสตร์เยอะที่ไม่ให้ใช้สถานที่ ความจริงมีคนอีกเยอะแยะที่วิจารณ์นิติราษฎร์ไม่เห็นมีใครไปวิจารณ์เลย ครับ
คนที่เรียนธรรมศาสตร์คนที่เกี่ยวข้องกับธรรมศาสตร์หลายคนก็หวงแหนเรื่องเสรีภาพมากอาจารย์จะบอกคนที่เริ่มวิจารณ์ในยังไงครับผ่านทาง Facebook ที่เห็นอยู่เนี่ยจะชี้แจงยังไงครับ
มีคน ผมต้องบอกก่อนนะมีคนก็ ต่อว่าอธิการบดีธรรมศาสตร์จำนวนมากว่าให้มีเสรีภาพเฟ้อในธรรมศาสตร์ไม่คำนึงถึงชื่อเสียงของธรรมศาสตร์เลย มีทั้งสองฝั่งนะครับผมเรียนอย่างนี้ไม่ใช่มีคนว่าอธิการว่าทำไม ไม่เปิดให้มีเสรีภาพทางวิชาการผมเรียนย้ำอีกทีว่าเสรีภาพทางวิชาการในธรรมศาสตร์มี ตลอดเวลาและมีจนถึงวันนี้มีพรุ่งนี้มะรืนนี้ตลอดไปธรรมศาสตร์ต้องมี แต่ว่าผมไม่อยากเห็น ว่าเสรีภาพทางวิชาการกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองปะปนกัน สิ่งที่ธรรมศาสตร์รับได้คือการ เปิดให้มีเสรีภาพในทางวิชาการแต่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีผลกระทบต่อสังคมโดยรวม พื้นที่ที่จัดในธรรมศาสตร์ก็จริงแต่ว่าพื้นที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะธรรมศาสตร์เรื่องราวกระจัดกระจายไปทั่วประเทศแล้วก่อให้เกิดความขัดแย้งทางความคิด อย่างรุนแรงในประเทศแล้วอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทางความคิดทั้งในธรรมศาสตร์และในสังคมไทยด้วย ผมคิดว่านี่เป็นหน้าที่ของผู้บริหารธรรมศาสตร์หน้าที่ของอธิการบดีธรรมศาสตร์ต้องพยายามจัดการเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ให้ได้ แล้วก็อยากบอก ศิษย์เก่าทั้งหลายด้วยครับอธิการบดีธรรมศาสตร์รักประชาธิปไตยครับรักเสรีภาพเหมือนกันไม่ได้ มีปัญหาไม่ได้เป็นเผด็จการ ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรนิติราษฎร์เลยครับเปิดโอกาสให้ทำทุกอย่างไม่อย่างนั้นนิติราษฎร์ไม่มีทางใช้สถานที่ธรรมศาสตร์ได้เสรีขนาดนี้หรอกจนถึงปัจจุบัน
ขอบคุณมากๆครับขออภัยที่ทำให้
ไม่เป็นไรครับ